มีใครบ้างไหมสักคน จะกล้าพลีตน ทอดเป็นสะพาน ให้แด่ปวงชน ข้ามพ้นกระแสทานถึงทุกข์ไม่ท้อทนทรมานยิ้มชื่นเบิกบาน เจือจานน้ำใจงดงามตามทำดีไม่หวังอยากดังโด่งน้ำนี่คือนิยามผู้เสียสละกู้ชน
เจริญธรรมสำนึกดีครับ ขอเชิญชมข่าวจากบวรสีมาอโศกครับ
ข่าวจากบวรสีมาอโศก ประจำวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม ถึง สี่ กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มี หก ข่าวค่ะ ข่าวแรก การทำบุญรำลึกถึงพ่อห่วงศรีสุขวัฒน์ปีที่เก้า เป็นปีที่เก้าแล้วที่พ่อห่วงจากพวกเราไป เราชาวโคราชยังคงรำลึกถึงคุณความดีของท่านมาโดยตลอด ทั้งลูกหลานของพ่อห่วงเอง ทั้งท่านสมณะ เราชาวสีมาอโศก และที่ร้านมังสวิรัติที่พ่อห่วงได้บริจาคที่ดินไว้ให้สร้างร้านเป็นมหากุศลอย่างยิ่ง รวมถึงชาวโคราชด้วย พี่อีทลูกสาวคนโตของพ่อห่วงได้กล่าวถึงคุณความดีของคุณพ่อไว้ว่า พ่อได้มอบมรดกอันล้ำค่าไว้ให้กับลูกๆ คือเป็นแบบอย่างที่ดีในการดำเนินชีวิตที่อิสระ เรียบง่ายตามแนวทางพระพุทธศาสนา สอนให้แจกจ่ายแบ่งปัน ไม่ตระหนี่ ไม่สะสม คำนึงถึงประโยชน์ส่วนรวมเป็นหลัก พ่อเป็นผู้ที่มีเมตตากรุณาช่วยเหลือผู้ที่ยากลำบาก ดูแลเลี้ยงดูลูกได้เป็นอย่างดี ให้การศึกษาอย่างเต็มกำลัง แม้ลูกจะแยกครอบครัวไปแล้ว คุณพ่อยังคอยติดตาม ช่วยเหลือดูแลเสมอ ในช่วงปิดเทอม หลานๆได้มาฝึกอยู่กับคุณพ่อเพื่อที่จะได้เรียนรู้ชีวิตที่เรียบง่าย การเอื้อเฟื้อเสียสละและแบ่งปัน คุณพ่อเป็นผู้ประเสริฐ เป็นผู้ที่เทิดทูนของลูกๆ เป็นคุณตา เป็นคุณปู่ที่เคารพรักของหลานๆสืบไป
ข่าวที่สอง ความเป็นปกติในการแสดงธรรมของสมณะบวรสีมาอโศก ท่านสมณะประจำบวรสีมาอโศก ตั้งแต่สมณะน่านฟ้าสุขาชาโน สมณะก้าดีเตชะพหุชโน สมณะสร้างไทยปณีโต สมณะดินทองนครวโร สมณะตรงมั่นอุชุจาโร และสมณะสยามสัจจยาโน ได้หมุนเวียนกันแสดงธรรม ทำวัดเช้า เทศก่อนฉัน และร่วมรับชมรายการภาคค่ำทางบุญนิยมทีวี ทำให้ญาติธรรมได้รับสัมมาทิฏฐิ เป็นคนที่มีวรรณะเก้า และอยู่ร่วมกันตามหลักสารานิยธรรมหก สอดคล้องกับคำสอนของพ่อครูสมณโพธิรักษ์ และนักบวชชาวอโศกเป็นประจำ และยังทำให้พวกเรา รู้เพียร รู้พัก ให้พอดี เพื่อจะได้พ้นวัฏสงสารนี้ไปตามลำดับ
ข่าวที่สาม การขวนขวายกิจน้อยใหญ่ของชาวสีมาอโศก ชาวสีมาอโศกขวนขวายกันในการทำงานที่เป็นกุศลในหลายจุด เช่น ที่ร้านมังสวิรัตินครราชสีมา ทำน้ำผักปั่น น้ำปั่นสมุนไพร เตรียมอาหาร ทำอาหาร ล้างภาชนะ ถูพื้น ขายสินค้าสุขภาพ ส่วนที่บวรสีมาอโศก ได้ช่วยกันเก็บผักล้างและเด็ด ส่งร้านมังสวิรัติ ส่งเข้าโรงครัว แล้วช่วยกันประกอบอาหารมังสวิรัติที่ปลอดภัย ถวายสมณะผู้ทรงศีลทุกวัน และบริโภคร่วมกันในระบบสาธารณโภคี ยืนหยัดตามหลักการอาหารเป็นหนึ่งในโลก
ข่าวที่สี่ ความไม่หยุดอยู่กับการพัฒนาบนพื้นที่สีมาอโศก ท่านสมณะดินทอง ท่านสมณะตรงมั่น พาญาติธรรม ทำร่องระบายน้ำแบบปิด เพื่อระบายน้ำท่วมขัง บริเวณถนนข้างศาลาสุขภาพเก่า ญาติธรรมช่วยกันขนทรายเข้าวัดในวันเสาร์ หลังฟังธรรม หลังทานข้าวก่อนกลับบ้าน คุณหมูไม้กล้า ตัดต้นไม้ออกจากทาง และตัดต้นหญ้าที่บ้านป้าต๋อย คุณคำทศจิตอาสา หมุนเวียนมาบำเพ็ญ ปลูกต้นไม้ในวัด ศิษย์เก่าช่วยกัน ติดตั้งระบบไฟฟ้า ติดแอร์ ในร้านแดนรวมใจ และพัฒนาสนามเด็กเล่น ให้เป็นที่ออกกำลังกายให้กับทุกคน เพื่อได้รับผลประโยชน์อย่างถ้วนหน้า และตกแต่งต้นไม้หน้าศาลา ด้วยต้นกระเช้าสีดา จากศิษย์เก่าเขย อาบุญชัย
ข่าวที่ห้า การหมั่นเยี่ยมเยียนสมณะของญาติธรรมชาวโคราช คุณพัชรี พร้อมทั้งญาติธรรมจากอำเภอปากช่อง ได้นำพืชผักผลไม้จากราชธานีอโศกและศรีษะอโศก มาถวายสมณะก่อนเดินทางต่อเพื่อกลับภูมิลำเนา คุณพิเชษฐ์พาเพื่อนๆในสายงานวิศวะ มากราบนมัสการสมณะ เพื่อความเป็นสิริมงคลในชีวิต คุณลำดวนงอบสูงเนิน ได้ถวายน้ำดื่มแก่สมณะในทุกๆเดือน รวมถึงผู้ช่วยศาสตราจารย์สมเกียรติพงษ์ไพบูลย์และภรรยา ได้มาร่วมฟังธรรม สนทนาธรรม และรับบริการตัดผมจากญาติธรรมชาวชุมชน ก่อนกลับบ้าน สอดคล้องกับคำว่า ความคุ้นเคยเป็นญาติอย่างยิ่ง
ข่าวที่หก การออกกำลังกาย การออกกำลังกายนั้นสำคัญไฉน พ่อครูสมณะโพธิรักษ์ได้เป็นตัวอย่างที่ดีในการออกกำลังกายให้กับพวกเราชาวอโศก ดังนั้นในทุกวันอังคาร วันพฤหัสบดี วันเสาร์ และวันอาทิตย์ ชาวบวรสีมาอโศกได้ร่วมกันออกกำลังกาย หลังทำวัดเช้า และยังได้ฝึกดัดหลังบนท่อซีเมนต์เพื่อให้กล้ามเนื้อ แกนกระดูกหลังตรงและแข็งแรงอีกด้วย ประโยชน์ของการออกกำลังกายนั้นมีมากมายทั้งทางตรงและทางอ้อม ช่วยให้ชีวิตยืนยาวขึ้น กล้ามเนื้อหัวใจแข็งแรง การทำงานของปอดดีขึ้น ป้องกันโรคต่างๆ เช่น โรคหลอดเลือดหัวใจเสื่อม โรคความดันโลหิตสูง โรคอ้วน โรคเบาหวาน และโรคข้อต่อเสื่อมสภาพเป็นต้น
เจริญธรรมสำนึกดีครับ พบกันใหม่สัปดาห์หน้าครับ
สาธุ